สวัสดีครับ ผมชื่อโยนะครับ ผมมีประสบการณ์เรื่องหนึ่ง ที่อยากจะนำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง ซึ่งเรื่องราวของผม มันได้เกิดขึ้นเพราะความคึกคะนอง จากเด็กวัยรุ่น4 คน ที่ได้ไปแอบดูศพ แล้วก็ได้กระทำการบางอย่าง จนได้เกิดความสูญเสีย แบบที่ไม่น่าให้อภัย เอาเป็นว่า ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 ซึ่งในตอนนั้น ผมก็ได้เรียนอยู่ในชั้นม.3 ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับ ที่เด็กในวัยนั้น ก็มักจะสร้างเรื่องสร้างราว แล้วก็คะแนนความประพฤติไม่ถึงเกณฑ์ ที่จะเข้าเรียนต่อในโรงเรียนเดิม ผมก็เช่นกันครับ ที่ในช่วงก่อนจบมัธยมปีที่ 3 ผมก็ได้มีวีรกรรมบางอย่าง ที่ทำให้คะแนนความประพฤติของผม ก็เหลือไม่ถึงเกณฑ์ และก็เป็นเหมือนหลายๆโรงเรียน ที่ในสมัยนั้น ก็มักจะเปิดโอกาสให้เด็กของตัวเอง ได้เข้าค่ายบวชสามเณรในช่วงฤดูร้อน เพื่อแลกกับคะแนนความประพฤติ และได้กลับเข้ามาเรียนอีกครั้ง ในตอนนั้นก็มีผม ไอเอ็ม ไออิด ไอบอส ที่เป็นเพื่อนสนิท ก็ได้ขอแยกตัวไปบวชอยู่ที่วัดเดียวกัน ซึ่งกำหนดการทั้งหมดก็มีอยู่ด้วยกัน3 อาทิตย์ ซึ่งตลอดเวลาที่บวชอยู่ที่นั่น พวกเราก็ได้ใช้ชีวิตไปตามปกติ เพื่อรอเวลาให้ครบกำหนด ที่จะสึกกลับออกมาเท่านั้น ในช่วงอาทิตย์สุดท้าย ที่เป็นช่วงก่อนที่พวกเราจะสึก ในช่วงนั้นก็ได้มีศพเข้ามาที่วัดหลายศพ จนศาลาที่มีอยู่4 ศาลาก็ได้เต็มจนหมด แล้วมันก็มีสิ่งที่แปลกอยู่ครับ เมื่อผมได้ยินพระพี่เลี้ยง ได้คุยกันว่า จะมีศพเพิ่มเข้ามาอีก1 ศพ ซึ่งจะขอต่อคิว และจะจัดทำพิธีที่วัดนี้เท่านั้น ซึ่งทางเจ้าอาวาสก็ไม่อยากที่จะขัดศรัทธา แล้วก็ปล่อยให้ญาตินำศพเข้ามาที่วัดแห่งนี้ ในคืนแรก ด้วยความที่ไม่มีที่วาง ศพจึงได้ถูกใส่โลงศพ แล้วก็วางเอาไว้ที่ท้ายรถตู้ แล้วก็ติดเครื่องเอาไว้ตลอดทั้งคืน ในคืนที่สอง ซึ่งก็เป็นช่วงสวดคืนสุดท้าย ของศพก่อนหน้า ศพนั้น จึงได้ถูกย้ายขึ้นไปวางบนศาลา โดยได้วางเอาไว้ที่หลังม่าน แล้วก็เอาผ้าคลุมเอาไว้ ด้วยความห่ามของพวกเรา ในคืนนั้น หลังจากพิธีศพอื่นๆ ทางพระพี่เลี้ยงหลายๆคน ต่างก็ยุ่งกันหมด จนทำให้พวกเราสี่คน ก็ได้เกิดความคิดแผลงๆขึ้นมา ไอเอ็มได้ถามกับพวกเราครับ ว่าพวกเราเคยเห็นศพกันหรือเปล่า ซึ่งมันก็ได้อยากรู้ ว่าศพของคนที่ตาย จะมีความน่ากลัว หรือต่างจากคนนอนหลับมากขนาดไหน ด้วยความนึกสนุก แล้วก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกัน จึงไม่มีใครห้ามใคร แล้วพวกเราทั้งสี่คน ก็ได้แอบขึ้นไปที่ศาลา ที่ไม่มีใครอยู่ตอนนั้น พวกเราได้ยืนกันอยู่ที่หน้าโลงศพ ซึ่งลักษณะก็เป็นเหมือนโลงศพทั่วๆไป ซึ่งก่อนที่พวกเราจะเปิด ผมก็ได้ถามย้ำแล้วนะครับ ว่าแน่ใจจริงๆแล้วหรือไม่ ที่จะดูศพในโลงนี้จริงๆ กลัวอะไรวะไอโย เดี๋ยววันมะรืน พวกเราก็สึกกันหมดแล้ว หลังจากที่ไอเอ็มพูดจบ พวกเราก็ได้ค่อยๆช่วยกันเปิดฝาโลงนั้นออก ซึ่งทันทีที่แง้มฝาโลงเท่านั้นแหละครับ กลิ่นอับพร้อมกับน้ำยาอาบศพ ก็ได้ลอยเตะจมูกของผมขึ้นมา พวกเราได้ยืนมองกันอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วพวกเราก็พบว่า ศพนั้น ได้เป็นผู้หญิงผมยาว ที่น่าจะอายุมากกว่า40 ปี เขาได้สวมเสื้อและกระโปรงยาวสีดำ ซึ่งตอนที่ยังมีชีวิต ก็น่าจะเป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่ง โดยศพได้ผอมจนแก้มตอบ ลักษณะเหมือนกับคนที่ผอมเอามากๆจนผมก็รู้สึกเวทนา และที่แปลกไปกว่านั้น พวกเราได้เห็นสร้อยแหวนเงินทอง ได้ใส่อยู่ตามนิ้ว ตามข้อเท้าและข้อมือ อยู่เป็นจำนวนมากมาย ก่อนที่พวกเราจะค่อยๆปิดฝาโลงลงนั้น แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้อย่างเดิม แล้วก็ค่อยๆแอบกลับลงมา ผมรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ผมยังจำวินาทีแรกที่เห็นหน้าของเขาได้เป็นอย่างดี ผมรู้สึกว่าภาพมันได้ติดตา จนได้เกิดเป็นความกลัว และทำเอาผมนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน หลังจากนั้นอีก2 วัน พวกเราก็ได้สึกกันออกมา โดยที่เราก็ได้ฉลอง และนัดกันกินข้าวที่บ้านของไออิด ซึ่งในทีแรก ผม ไอ้บอส ไออิด รวมถึงพ่อของไออิด ก็ได้นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งไอเอ็ม มันก็ได้ตามเข้ามา และผมก็ได้เห็นมันซื้อของเข้ามาหลายอย่าง ทั้งอาหารทะเล กุ้ง ปลาหมึก ที่เป็นของที่มีราคา พวกเราก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งพวกเราก็นั่งปิ้ง นั่งกินอาหารทะเลกันไปเรื่อยๆครับ อยู่ๆ ไอ้บอส ที่เป็นคนยืนอยู่ที่เตาย่าง มันก็ได้ร้องตะโกนขึ้นมา ผี พวกมึงเห็นผีหรือเปล่าวะ ผมได้เห็นมันล้มลง แล้วก็พูดจาไม่ได้ศัพท์ มันได้ยกมือไหว้ แล้วก็มองไปที่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง พ่อของไอ้อิดก็ได้ดึงไอ้บอสเข้ามาในบ้าน ซึ่งมันก็ไม่ได้สติ แล้วก็กลัวอย่างหนัก จนพ่อของไอ้อิดก็ได้เดินออกไปดูที่หลังต้นไม้ด้วยตัวเอง แต่ท่านก็ไม่พบอะไร แต่ก็ได้ตะโกนด่าสาปแช่ง ออกไปอีกหลายอย่าง เพื่อให้ไอ้บอสได้สบายใจ แล้วก็รีบโทรตามพ่อกับแม่ของมัน ให้มารับกลับไป ในคืนนั้น พวกเราก็ได้แยกย้ายกัน โดยที่ผมได้นอนค้างบ้านของไอ้อิด ซึ่งผมก็นอนคิดอะไรไปตลอดทั้งคืน จนกระทั่งในช่วงเช้ามืด ที่ผมก็เพิ่งหลับได้ไม่นาน แล้วผมก็พบว่า พ่อของไอ้อิดได้มาเคาะประตูห้องเสียงดัง แล้วก็บอกกับพวกเราว่า ให้พวกเราอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า พ่อจะพาไปที่โรงพยาบาล เพราะเมื่อสักครู่ พ่อกับแม่ของไอ้บอสได้โทรมา แล้วก็ได้บอกว่า ไอ้บอสได้เสียชีวิตลงแล้ว หมอได้บอกกับพวกเราครับ ว่าไอ้บอสได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายได้เกิดอาการช็อกอย่างหนัก ซึ่งบรรยากาศในช่วงนั้น มันก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า และร่ำลือกันในกลุ่มของพวกเรา หลังจากวันนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมได้อยู่บ้านคนเดียว ซึ่งผมก็นั่งกินข้าวดูทีวีไปเรื่อยๆ และในตอนที่ผมนั่งกินข้าวอยู่นี่แหละครับ ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่เหมือนคนเอาโลหะกระแทกกับพื้น ได้ดังออกมาจากหลังบ้าน หลังจากที่ผมได้เบาทีวีลง ผมก็ได้ยินเสียงชัดเลยครับ มันได้ดังๆหยุดๆเหมือนกับปั่นประสาท เพื่อทำให้ผมรู้สึกกลัว ผมได้เดินหาที่มาของเสียงนั้น โดยที่ผมก็ได้เดินไปที่หลังบ้าน และเสียงมันก็ดังชัดมากขึ้นเรื่อยๆและคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมได้โผล่หน้าเข้าไปในครัว และสิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมยาวจนถึงกลางหลัง ได้ใส่ชุดสีดำ ได้นั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าว โดยได้แกว่งกำไลข้อเท้า เคาะกับเก้าอี้ ก่อนที่จะค่อยๆหันหน้ามา แล้วก็สบตากับผม ผมสลบไปเลยครับ ซึ่งผมก็มารู้ตัวอีกที ตอนที่พ่อกับแม่เลี้ยงของผมได้กลับมา ซึ่งหลังจากที่ผมได้เล่าเรื่องทั้งหมด ท่านทั้งสอง ก็ได้พาผมไปพักอยู่ที่บ้านของพ่อแท้ๆ เป็นการชั่วคราว ผมได้นอนจับไข้อยู่หลายวัน โดยไม่ได้ติดต่อกับคนอื่นๆจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง ไอ้อิดก็ได้โทรมาหาผม แล้วมันก็ได้บอกกับผมว่า พ่อของมันไม่สบาย แล้วก็เข้าโรงพยาบาลถึง2 คืน ซึ่งก็เพิ่งกลับออกมาเมื่อเช้า แล้วก็มีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งไออิดได้บอกกับผมว่า ไอเอ็ม มันได้กลับไปบวชอีกรอบหนึ่ง ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ด้วยความที่ผมก็จับไข้ ผมจึงได้ขอเวลาอีก 2-3 วัน เพื่อที่จะไปเยี่ยมพ่อของไออิด รวมถึงไปที่วัด เพื่อพูดคุยกับไอเอ็ม หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน ไออิดก็โทรมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่สู้ดี แล้วก็บอกว่าพ่อของมัน ได้เข้าโรงพยาบาลอีกรอบ ก่อนที่มันจะร้องไห้ แล้วก็บอกกับผมว่า มันได้กลัวว่าพ่อของมัน อาจจะไม่รอดอีกแล้ว ผมได้ขอให้พ่อของผม ได้พาไปเยี่ยมพ่อของไออิด และเมื่อผมได้ไปถึงโรงพยาบาล ผมก็ได้เห็นสภาพพ่อของไออิด ได้ดูแย่เอามากๆท่านได้ผอมซูบ และมีกลิ่นตัวที่เหม็น ที่คล้ายกับน้ำยาอาบศพ ไออิดได้เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อคืนก่อนหน้านี้ อยู่ๆแม่ของมัน ก็ได้กรีดร้องขึ้นมา แล้วแม่ของมันก็ได้บอกว่า ท่านได้เห็นผู้หญิง ได้นั่งอยู่บนตัวของพ่อ ก่อนที่จะหายไป แล้วพ่อก็มีอาการทรุดหนัก แล้วก็เข้าโรงพยาบาลในที่สุด ผมกับไออิดก็เริ่มสงสัย ว่ามันอาจจะเป็นเพราะพวกเราไปดูศพ มันจึงได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับพวกเราแบบนี้ พวกเราได้ไปหาไอเอ็มที่วัด เพื่อพูดคุยกับสิ่งที่มันได้เจอ แต่เมื่อพวกเราไปถึง พระพี่เลี้ยงก็ได้บอกกับพวกเราว่า ไอเอ็ม มันได้สึกไปแล้ว หลังจากที่บวชได้เพียง1 วัน โดยที่ไม่รอฤกษ์อะไรทั้งนั้น พวกเราก็งงกันหมดเลยครับ ซึ่งจะไปหาที่บ้านของมัน พวกเราก็ไม่รู้จัก จนพ่อของผม ก็ได้ช่วยไปปรึกษากับครู จนได้กลายเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ซึ่งครูก็พยายามช่วยทุกอย่างนะครับ แล้วก็พาพวกเราไปที่บ้านของไอเอ็ม เมื่อพวกเราไปถึงบ้านของไอเอ็ม พวกเราก็ได้พบกับบ้านที่สภาพค่อนข้างเก่า จนแทบไม่น่าจะมีคนอยู่ แล้วพวกเราก็ได้พบกับแม่ของมัน และแม่ของมันก็ได้บอกกับพวกเราว่า ไอเอ็มได้ย้ายไปอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด ซึ่งก็จะยอมบอกสถานที่ให้ แต่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ก็ขอให้ไปตามกันเอาเอง ในเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อ ผม และครู ก็ได้ออกเดินทางไปที่ต่างจังหวัดด้วยกัน โดยที่ไออิด ก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับ เพราะมันก็ต้องอยู่ดูแลพ่อของมัน และเมื่อพวกเราไปถึง ผมก็เห็นสภาพของไอเอ็ม ที่ดูแปลกไป การพูดจาเหมือนกับไม่ใช่คนเดิม และร่างกายที่ซูบผอมลง ที่น้ำหนัก ก็น่าจะลดลงมากกว่า10 กิโล พวกเรา ก็ได้พยายามถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับมัน รวมถึงสิ่งที่มันได้เจอ แต่มันก็ไม่ยอมบอก แล้วก็พูดจาแปลกๆจนพ่อกับครู ก็ต้องพยายามช่วยกันซักไซ้อย่างหนัก จนในที่สุด มันก็ได้บอกกับพวกเราว่า หลังจากวันที่พวกเราไปดูศพ และได้เห็นสร้อยแหวนเงินทอง และด้วยความที่มันไม่เคยมี จึงทำให้ในวันถัดมา มันก็ได้ชวนให้ไอ้บอส กลับไปที่โลงศพนั้นด้วยกัน ก่อนที่มันจะสั่งให้ไอ้บอส ได้ช่วยแกะกำไลทอง ออกจากข้อเท้าของศพ และหลังจากที่สึกออกมา มันก็ได้นำไปขาย แล้วก็นำเงินไปซื้อของหลายอย่าง รวมถึงวันที่กินเลี้ยงกันที่บ้านของไอ้อิด พวกอาหารทะเลที่มันซื้อมา ก็มาจากเงินที่ขายกำไลวงนั้น พวกเราได้ขนลุกเกลียวเลยครับ กับสิ่งที่มันและไอ้บอสได้ทำ รวมถึงสิ่งที่พวกเราได้เจอมาทั้งหมด อีกทั้งไอ้บอส ที่ได้เสียชีวิตไปอย่างรวดเร็ว ผมได้ขอให้มันกลับมาบวช รวมถึงหากำไลกลับมาคืน และทำพิธีขอขมาให้ถูกต้อง แต่ไม่ว่าผมจะพูดยังไง มันได้บอกว่ามันกลัว มันไม่สน และจะไม่กลับมาที่กรุงเทพอีก ซึ่งตั้งแต่วันที่มันย้ายกลับมาต่างจังหวัด ชีวิตของมันก็เป็นปกติ และก็ไม่ได้เจอสิ่งที่น่ากลัวอีก และถ้าหากพวกผมยังไม่อยากตาย ก็ขอให้ย้ายมาอยู่ที่ต่างจังหวัด แบบที่มันได้ทำ มันเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมากเลยครับ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น และผมก็ได้พยายามถาม ว่ามันได้เอากำไลไปขายเอาไว้ที่ไหน ซึ่งมันก็ได้ยอมรับว่า มันได้ขายกำไลวงนั้น ให้กับป้าร้านขายของชำ ที่อยู่ปากซอยบ้านของมัน หลังจากที่พวกเราทราบพิกัด ในเช้าวันรุ่งขึ้น ที่พวกเราได้กลับมา พวกเราก็ไปที่ร้านขายของชำนั้นทันที และทันทีที่พวกเราไปถึง คุณผู้ฟังครับ พวกเราได้ทราบข่าวว่า คุณป้าเจ้าของร้านของชำร้านนั้น ที่เป็นคนรับซื้อกำไล ได้เสียชีวิตไปแล้ว พวกเราอึ้งกันหมดเลยครับ ซึ่งผมก็รู้สึกเสียใจ จนต้องร้องไห้ออกมา และหลังจากนั้น ผมก็ได้ถามถึงกำไลที่ป้าเคยซื้อมา ว่ามันเป็นของสำคัญ และก็อยากที่จะขอซื้อคืน แต่ทว่า พวกเขาก็ได้บอกว่า พวกเขาไม่รู้ ว่ากำไลวงนั้น ได้อยู่ที่ไหน พวกเขาได้บอกครับ ว่าจะช่วยหากำไลให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะติดต่อกลับมา หลังจากวันนั้น ผมกับไอ้อิด ก็ได้กลับไปบวชที่วัดเดิม ด้วยความตั้งใจอย่างที่สุด ด้วยการแผ่เมตตาทุกวัน แล้วก็นั่งสมาธิสำนึกผิด อีกวันละหลายชั่วโมง รวมถึงภาวนา เพื่อขอชีวิตของพ่อไอ้อิด ให้ท่านได้กลับมาเหมือนเดิม และออกจากโรงพยาบาล รวมถึงให้วิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ยอมยกโทษ และอภัยให้กับพวกเรา จนในที่สุด หลังจากที่ผมกับไออิด ก็บวชไปได้หลายเดือน จนต้อง drop เรียนไปเกือบปี พ่อของไออิด ก็ได้เสียชีวิตลง จนทำให้พวกเราก็หมดความอดทน แล้วก็ยอมรับกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ แล้วพวกเราก็ได้สึกออกมา และเรื่องราวทั้งหมด จากการกระทำที่คึกคะนอง ก็ได้ทำให้สูญเสียกันไปถึง3คน ทั้งเพื่อนอย่างไอ้บอส ที่เป็นคนร่วมก่อเรื่อง ทั้งพ่อของไอ้อิด ที่นั่งกินกับพวกเรา และได้เดินไปสาปแช่งผู้หญิงคนนั้น รวมถึงคุณป้าร้านขายของชำ ที่ได้ช่วยรับซื้อกำไล และได้จากไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าถ้าหากในวันนั้น แม่ของไอ้อิด ได้ร่วมกินอาหารกับพวกเรา ที่ไอเอ็มได้เอาเงินเหล่านั้นซื้อมา ท่านจะต้องมารับเคราะห์ด้วยหรือไม่ ส่วนทางด้านของไอเอ็มนั้น หลังจากที่มันได้ก่อเรื่อง และได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัด พวกเราก็ไม่เคยได้ติดต่อกับมันอีกเลยครับ ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ว่ามัน ได้เป็นตายร้ายดียังไง และก็ยังเป็นความจริงที่ว่า ไออิด ก็ยังโกรธแค้น และก็ยังสาปแช่ง ให้ไอเอ็มได้จากไปแบบพ่อของมัน รวมถึงกำไลข้อเท้า ที่พวกเราก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับ แล้วก็ยังหาไม่เจอ จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถึงตอนนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมด มันได้จบลงแล้วหรือยัง ซึ่งผมก็คิดเอาเองนะครับ ว่าเขาก็ยังตามพวกเราอยู่ และวันใดที่พวกเราอ่อนแอ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ก็คงจะกลับมาเล่นงานพวกเราอีก